อกสารในการเคลมประกันเรื่องการเจอจ่ายจบนะคะ มีดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แบบฟอร์มเรียกค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือใบรับรองแพทย์ตัวจริงนะคะ ที่ระบุชัดเจนค่ะว่าเราเนี่ยเป็นโรคโควิด -19 และได้รับการรักษาจริงค่ะ ข้อที่3นะคะ ผลการตรวจจากแลบนะคะว่าเราติดโควิดจริงๆ ซึ่งก็ต้องเป็นฉบับจริงเช่นกันค่ะ ข้อที่4นะคะ แฟ้มประวัติการรักษาโรคโควิด -19 จากโรงพยาบาล ซึ่งต้องมีตราประทับของโรงพยาบาลด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ใบเสร็จสรุปค่าใช้จ่าย รายละเอียดยา เวชภัณฑ์ ผลการวินิจฉัย ซึ่งทุกๆอย่างก็จะต้องมีตราประทับของโรงพยาบาลด้วยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ สำเนาบัตรประชาชนพร้อมทั้งลายเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องของเจ้าของบัตรด้วยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร และต้องเซ็นรับรองของเจ้าของบัญชีสำหรับเฉพาะแผนเจอจ่ายจบค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ สำเนากรมธรรม์โควิดที่ยังไม่หมดอายุค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายค่ะ เอกสารอื่นๆที่บริษัทร้องขอนะคะ อันนี้ถ้าเขาไม่ได้ร้องขอก็ไม่ต้องเตรียมค่ะ เอกสารทั้ง 9 อย่างนี้แหละค่ะ ที่คุณจะต้องเตรียมให้พร้อม เพื่อที่จะนำไปเคลมประกันในเรื่องของการเจอจ่ายจบค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณซื้อประกันแบบเจอจ่ายจบไว้หลายบริษัท คุณจำเป็นจะต้องใช้เอกสารตัวจริงเท่านั้นให้กับทุกบริษัทนะคะ คุณจะไม่สามารถถ่ายเอกสารเพื่อยื่นให้การเคลมประกันได้ค่ะ